พี่ดูนี่มันนมใหญ่
คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ เด็กๆคุยเรื่องอะไรกัน อันนี้คือซูโม่ยักษ์ใช่ไหม อันนี้เขาชื่ออะไรนะ
ชื่อตุ่น ใหญ่
ไม่ใช่ เขาเป็นเขาเป็นกีฬาใช่ไหมแบบนี้
ใหญ่ด้วยนมใหญ่ด้วย
เขาเรียกอะไรกีฬาอะไร ซามูเอลเขาเรียกกีฬาอะไรอันเนี้ย เขาเรียกกีฬาอะไรแบบเนี้ย จำได้ไหมคริสเตียน
เรียกว่านัก นักต่อ
คริสเตียนเขาเรียกกีฬาอะไร
นักต่อนักต่อสู้ของจีน
ไม่ใช่ลูกเขาเรียกซูโม่
ซูโม่สู้ เจ็บปกติคน
คริสเตียนพาสนุกที่เทอร์มินอลนะครับ โอ้ <laughs>
ไปถ่ายรูปบ่อยแล้วก็ไปนั่งตรงนั้น
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลูกบิงจาค่ะ บิง
เขาเรียกอะไรลูก
จาคาม่า
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรซามูไรป่ะ ใช่ซามูไรไหมลูก อันนี้เขาเรียกซามูไรลูก
ซามูไร
ใช่
ซามูไรกับซามูไร
ซามูไรของญี่ปุ่น ของประเทศญี่ปุ่นนะลูก อืม
อันนี้คือพระของคริสเตียนเหรอช่วย <laughs> ที่จะมาช่วยฝากมันหน่อย อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เลย นี่ จิ้มจุ่มเลยจิ้มจุ่ม ไป
ไป